คราวนี้นะคะเรามาที่ชาวร็อกกันบ้างดีกว่า ปกติแล้วชาวร็อกนี่ก็ต้องแบบมาดเข้มๆดุๆหน่อยใช่ไหมแต่ไม่ใช่กับคุณพ่อคนนี้ อ๊อฟ บิ๊กแอส ค่ะ เวลาที่เล่นกับลูกสาววัยกำลังซนนะคะ มุ้งมิ้งสุดๆค่ะ
ถึงจะเป็นชาวร็อกแต่บอกเลยคุณพ่ออ๊อฟบิ๊กแอสน่ะมุ้งมิ้งมากๆ เพราะเจ้าตัวเผยให้ทีมข่าว EX ฟังว่าเห็นมาดนิ่งๆเข้มๆแบบนี้ตนน่ะรักเด็กมากนะ แถมตอนนี้ลูกสาวสุดเลิฟน้องกานดาวัยขวบครึ่ง ก็กำลังอยู่ในช่วงฉอเลาะแล้วก็ขี้อ้อน เลยทำให้คุณพ่ออ๊อฟอยู่ในโมเมนต์ที่หลงลูกสุดๆ ขนาดกลับจากคอนเสิร์ตตีหนึ่งตีสองได้นอนพักไม่เท่าไหร่ พอหกโมงเช้าปุ๊บคุณพ่ออ๊อฟก็ต้องรีบตื่นขึ้นมาเล่นกับน้องกานดาก่อน เพราะอยากใช้เวลาอยู่กับลูกให้ได้มากที่สุดค่ะ
ที่เขามาปลุกบ้างอะไรเงี้ยก็ก็ต้องตื่นอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบ เออเดี๋ยวค่อยไปนอนเอาตอนบ่ายๆเลยอยากมาตื่นมาเล่นกับเขาอะไรเงี้ยครับ
อยากใช้ชีวิตอยู่กับลูกให้เต็มที่
อยากให้เต็มที่มากที่สุดเลยครับตอนนี้คือก็แล้วเขาเปลี่ยนทุกวันอะไรเงี้ยเขาเปลี่ยนแบบอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งละอีกอาทิตย์หนึ่งเขาจะ เป็นอีก step หนึ่งอะไรเงี้ยเราก็อยากเห็นเขาทุก step อะไรเงี้ยครับผมว่าเขาเริ่มกวนได้อะกวนแบบมีมุมที่แบบ รู้ว่าเราคิดอะไรแล้วเขาก็ทำอีกอย่างหนึ่งเพื่อแบบ ยั่วเราอะไรเงี้ยอันนี้ผมว่ามันน่าแปลกใจมากอะไรเงี้ยแต่ก็รวมๆก็เป็นคนตลกอะไรเงี้ยอารมณ์ดีอะไรเงี้ยครับ
ทำให้เราหลงได้ไหม
โอ้โหสุดๆเลยฮะ
แต่ถึงคุณพ่ออ๊อฟบิ๊กแอสจะหลงลูกสาวมากขนาดไหน แต่เขาก็ไม่เคยประคบประหงมลูกจนเกินพอดี ขนาดลูกล้มก็ยังให้ลุกขึ้นเอง เพราะอยากให้ลูกเข้มแข็งแม้จะเป็นลูกสาวก็ตามค่ะ